เดี๋ยวจะมาโกยผึ้งเข้ากล่องครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาโกยน้องผึ้งรังนี้เข้ากล่องนะครับเพราะว่าไม่ยอมเข้ากล่องสักทีวันนี้เป็นวันที่สอง นะครับสองวันเต็มๆแล้วนะครับก็ วิธีการโกยผึ้งเข้ากล่องผมเคยทำแล้วและประสบความสำเร็จนะครับแต่ไม่รู้รอบนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับจะต้องเตรียมครับ ก็คือกล่องครับกล่องอีกใบหนึ่งนะครับที่เราจะทำการโกยน้องผึ้งนะครับจาก กล่องนี้ นะครับ จาก จากกล่องนี้ มาใส่กล่องนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะกล่องนี้ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับคือเป็นตาข่ายแบบนี้นะครับ เป็นตาข่ายขนาด สามถึงสี่ มิลนี่แหละครับ สามถึงสี่ มิลเดี๋ยวเราก็จะปิดทางเข้าออกกันนางพญาออกนะครับ แล้วเราก็จะกักน้องผึ้งไว้ประมาณสัก สองวันถึงสามวันนะครับ แต่ว่าผึ้งงานก็จะสามารถออกได้อยู่นะครับรูพวกนี้แต่ว่าจะกักนางพญาไว้นะครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับวันนี้ไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวจะพยายามหาจุด วางกล้องก่อนนะครับ ก็ปิดนะครับ ปิดก่อน ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับขาตั้งกล้องพังไปละ อ่ะปิดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ทำการกักครับ จะโกยแล้วนะครับ หวังว่ากล้องจะไม่ล้มนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ เอ๊ะ ยังไงครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะ ผม ตะกี้ผมก็ลืมเปิดดูก่อนนะครับว่าในนี้เขาทำรังไว้เปล่านะครับตอนนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่ทำรังไว้อยู่ในนี้นะครับไม่แน่ใจว่านางพญาจะอยู่ที่ไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้ งั้นก็ เก็บไว้ทั้งสองรังเนาะ ไป การเลี้ยงผึ้งนะครับเป็นการเรียนรู้ครับท่านผู้ชมไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ อันนี้ผมก็จะปิดไว้ก่อนนะครับ อ่า ตอนแรกกะว่า จะย้ายลงมาอยู่ในกล่องนี้ให้หมดนะครับปรากฏว่า ผมก็ยังงงเหมือนกันว่า ในโน้นก็มี ตรงนี้ก็มีนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะ ยกกล่องนี้ไว้ที่เดิมแล้วก็จะย้ายกล่องนี้ไปอีกจุดหนึ่งครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ สรุปนะครับกล่องนี้ผมก็ ก็ ก็จะมาสังเกตดูก็แล้วกันนะครับว่าเขาจะอยู่หรือจะไปนะครับเพราะว่าเขาสร้าง รวงรังอยู่ข้างในนิดนึงแล้วนะครับ มีรวงรังอยู่ด้านใน กระจึงหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูกันไปเดี๋ยวไปดูอีกกล่องหนึ่งครับที่ที่แยกไปตะกี้นะฮะ ก็ เอาไว้แถวแถบนี้แหละ <laughs> โอ้ย การเลี้ยงผึ้งนี่ เป็นการเรียนรู้ที่ไม่รู้จัก จบสิ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำน้ำ ไม่รู้จักจบสิ้นนะครับ กล่องนี้ผม นำมาตั้งไว้ตรงนี้ครับ นำมาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดฝาครับท่านผู้ชม เนี่ยปิดฝาไว้ ปิดทางเข้าออกไว้นะฮะ ดูนะครับว่าเขาจะยัง อยู่หรือเปล่าจะอยู่หรือจะไปนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งวิธีการเนี้ยผมเคยทำแล้วประสบความสำเร็จก็คือว่า โกยลงกล่องแบบนี้ครับ แล้วน้องผึ้งเขาก็อยู่นะครับเขาก็ทำรัง ซึ่ง ก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมก็ จะหมั่นมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์หนานต่อยพบกันในเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับผม